สวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมจ๊ะเอ๋ channel นะครับ ช่วงนี้เราก็มาฟังเกี่ยวกับการทำนายฝันนะครับ ที่แม่นนะครับ มีลักษณะฝันที่แม่นมาก คือถ้าเราฝันลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับการจับปลานะครับ การจับปลาเนี่ยหลาย ๆ คนนะครับ ก็มาคอมเมนต์นะครับในคลิป short นะครับ อันนี้เป็นฝันที่ดีมากๆเลยนะครับ จะได้รับโชคลาภนะครับ รับโชคลาภแล้วก็เลขเสี่ยงโชคเนี่ยจะเป็น 85 นะครับ ใครฝันลักษณะเนี้ย85 มาแน่นอนนะครับ ก็มีหลายคนที่มาคอมเมนต์บอกว่า 85 นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ฝันว่าปลิงเกาะนะครับ ถ้าปลิงเกาะเนี่ยอาจจะได้คู่นะครับ หรือมีคนมาแอบรักแอบชอบนะครับ ถ้าเลข เสี่ยงโชคเกี่ยวกับปลิงเกาะก็คือปลิง8นะครับ9นะครับ คือเกาะอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิด เป็นงูนะครับ งูตัวใหญ่มารัดเรานะ อันเนี้ยเตรียมได้รับคู่ได้เลยนะครับ คู่ครองของเราจะมาแน่นอน แต่ถ้าเกิดงูรัดช่วงขาก็จะได้ เนื้อคู่ต่ำสักกว่า ถ้ารัดช่วงเอวก็เนื้อคู่ฐานะพอดีพอๆกับเรานะครับ แต่ว่าถ้ารัดช่วงบนขึ้นไปนะ ครับผม โอเคครับ ทำหน้าที่กันไปเราก็มาสานต่อกันนะครับ ถ้าเกิดรัดช่วง ตั้งแต่หน้าอกขึ้นมานะครับ ถึงคอก็จะมี เนื้อคู่สูงสักกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดจะตีเป็นเกี่ยวกับการทำนายนะครับ ตัวเลขนะครับ งูนะครับ ก็จะตีเป็น 6 หรือตีเป็น 1 นะครับ ผมเพราะว่าลักษณะการขดของงูนะตีเป็น 6 เป็น 0 เป็น 1 อะไรประมาณนี้นะครับ ผม นำโชคนะครับ แล้วก็มี 7 ด้วยเพราะงูมีเกล็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับที่ค่อนข้างแม่นมาก ๆเลยนะครับ จากสถิติสวัสดีครับ ก็จะทำหน้าที่ต่อนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการทำนายฝันนะครับ ที่แม่นยำมากนะครับ ผมถ้างูรัดสูงขึ้นไปตั้งแต่ระดับอกก็คือมีเนื้อคู่สูงสักกว่าเรานะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ